โดนัท ใครตัดกล้วยของแม่
แม่ เมื่อวานลมมันแรง มันหักลงไปค่ะ
หักลงไปในไหนอะ
ลงไปในคลองเลยแม่ไปดูสิ ตรงนั้นเลยแม่
นี่หรอ
ใช่ค่ะ
โอ้หักถอนรากถอนโคน ทำอะไรดี จะไปวิ่งนะเนี่ย งั้น เรามีวัตถุดิบในตู้เย็นเนาะ ตำกล้วยกินไหม
ดีค่ะ
ลองดู ลองเนาะไปเดี๋ยวลองตำกล้วยกันนะ ไปตำกล้วยดีกว่าตำกล้วยสวัสดีค่ะ Tinaหาทำมาแล้วนะคะ วันนี้อย่าเพิ่งงงนะคะมันยืนทำอะไรกลางดงกล้วย นี่ค่ะ ดูสิคะ กล้วยมันยังอ่อนๆนะคะมันยังไม่โตเต็มที่ แต่ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันทำอะไรได้เนาะ เราก็เลย เดี๋ยวนี้ตำกล้วย ให้ลูกน้องกินดีกว่าโอเควัตถุดิบง่ายๆหนึ่งอย่างแรกเลยคือกล้วยดิบนะคะ ประมาณ 4-5 ลูกนะคะกล้วย ภาษาอังกฤษก็คือ banana banana นะคะไม่ใช่ banana นะคะ banana โอเค ต่อไป กระเทียมนะคะกระเทียม garlic garlic นะคะ มะนาวอันนี้มะนาวเขียว lime lime อันนี้ มะเขือเทศ tomato tomato นะคะแล้วก็ พริกขี้หนูนะคะวันนี้เราจะใช้2อย่างเลยคือพริกขี้หนูสด นะคะกับพริกขี้หนูแห้ง ก็คือพริกขี้หนูสดแล้วก็คือ chili chili นะคะถ้าเป็นพริกขี้หนูแห้ง เราก็เรียกว่า dry chili dry chili นะคะ น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บ ก็คือ plum sugar plum sugar นะคะ อันนี้มีอีกอย่างหนึ่งเพิ่มขึ้นมา มะขามเปียก มะขามเปียกนะคะ มะขามเนี่ยภาษาอังกฤษ เราเรียกว่า tamarind tamarind นะคะ tamarind โอเค แล้วก็มีน้ำปลา fish sauce fish sauce อันนี้ขาดไม่ได้ ปลาร้าปลาร้านะคะ Thai anchovy Thai anchovy โอเค ต่อมา มาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราก็หั่นกล้วยนะคะ ประมาณ วันนี้เราอยู่กัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2เราก็ใส่เลย6 7ไม่ต้องปอกเปลือกเราตัด หัวกับตัดท้าย เราจะหั่นเป็นท่อนๆเลยนะคะ มันจะมียางออกมาด้วยนะคะ เราหั่นประมาณแบบนี้นะคะ ประมาณแบบนี้ ที่นี่ลมแรงมาก ต้นกล้วยมันถึงหักง่าย อยากให้ฝนตก ฝนก็ตกน้อยมาก กล้วยดิบเนี่ยเขาบอกมีประโยชน์มากเลย มันช่วยแก้ท้องเฟ้อท้องอืดนะคะ อันนี้ที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเราจะแปรรูปทำอย่างอื่น ที่จะทำให้กล้วยไม่ดำนะคะ น้ำนะคะ นี่น้ำสะอาด น้ำสะอาดนะคะ1ถ้วย ใส่เกลือไปนะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะ เกลือสะอาดสะอาดครึ่งช้อนชานะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่กล้วยที่เราหั่นแล้วเนี่ยนะคะ กล้วยที่เราหั่นแล้ว กล้วยที่เราหั่นแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราจะใส่กระเทียมนะคะ กระเทียมก็ใช้ประมาณ 10 กลีบ 10 กลีบนะคะ หลังจากนั้นพริกค่ะ พริก ใครชอบเผ็ดมากก็ใส่เยอะ ใครชอบเผ็ดน้อยก็ใส่น้อย อันนี้ เราบุบพริก สดเสร็จแล้ว ต่อไป เราจะบุบ พริกแห้ง สีได้ประมาณนี้นะคะ มีสีแดงสวยงาม ต่อไป เราจะใส่น้ำตาลปี๊บประมาณ1ช้อนชานะคะ น้ำตาลปี๊บ1ช้อนชา อ้าว no ขอโทษค่ะ1ช้อนโต๊ะ น้ำ มะขามเปียกนะคะ เสร็จแล้วมะนาวนะคะ มะนาวเราจะใช้ประมาณ2ลูก แต่คราวนี้เราจะไม่บีบน้ำ เราจะหั่น เป็นชิ้นๆ เป็นดุ้นๆนะคะ ค <coughs> ล้ายๆกล้วยอย่างเงี้ย แล้วเราก็จะใส่ลงไปทั้งเปลือกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนหน้าที่จะเอามะนาวมา หั่นแล้วใส่ลงไปในตำกล้วยเนี่ย ล้างให้สะอาดนะคะ ล้างให้สะอาดก่อน โชคดีมาก อันนี้เป็นมะนาวไม่มีเม็ด ต้องขอบคุณโดนัท โดนัทซื้อมาฝาก ใส่ไปเลยนะคะ หลังจากนั้น เราจะใส่ มะเขือเทศนะคะ เสร็จแล้วน้ำปลาค่ะน้ำปลา1ช้อนโต๊ะเหมือนกัน อย่างที่ขาดไม่ได้ ปลาร้าค่ะ ปลาร้าไทยมีเยอะหลายยี่ห้อ แต่นี่ใช้ของ แซ่บไหม ไหมพี่ลมพร หอมมากๆหอมมากๆเดี๋ยวขอชิมก่อนนะคะ โอ้ น้ำลายไหลเลย อร่อยมาก สุดท้าย เราก็ใส่กล้วยนะคะกล้วยที่เราแช่ไว้ก็คือยางเขาก็จะออกไปแล้ว อย่าตำแรงนะคะ น้ำกระเด็น พูดปุ๊บกระเด็นปั๊บค่ะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่จานกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เห็นชัดไหมคะ คนถืออยากกินมากคนถ่ายอยากกินไหม
อยากกินครับ
คนถ่ายก็อยากกินโอเค เดี๋ยวชิมนะคะ อร่อยมากๆค่ะ กล้วย ไม่มีความฝาดเลย ไม่มียาง ก็ กรอบ ลองทำดูนะคะ ขอบคุณนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะสวัสดีค่ะ